สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องดรีมนะคะ ในช่องตั้งวงเล่าบายตาตั้มนะคะ วันนี้นะคะน้องดรีมก็จะพามาดูกล่องใหญ่ๆอันนี้นะคะ ว่าข้างในเนี้ยมีอะไรกัน ผู้ส่งก็คือพี่นฤมิตแซ่ตันนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าพี่หมวดเอนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรเอ่ยอึ๊บอืม อืมอยู่นะคะยังงงๆอยู่แกะไม่ค่อยออก นี่นะคะอึ๊บนี่นะคะ ก็มาดูกัน แล้วก็เข้ามาใกล้ๆสิคะ นี่อันนั้นก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นขนมป๊อปปี้ของน้องดรีมนะคะ นี่ของเราก็มีสามกล่องมีช็อกโกแลต ก็อันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีโอรีโอนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ว้าว มีช็อกโกแลตอันนี้ด้วยนะคะ เป็นมันเป็นช็อกโกแลตแกะยังไงเอ่ย นี่ <laughs> นะคะ นี่ช็อกโกแลตของเราก็จะเป็นลูกกลมๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ หนึ่งอย่างนะคะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นน้ำลำไยของหม่ามีเรานะคะ ก็คือแม่ทิพวรรณของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้มีเสียงนะคะ มีเป็นกระป๋องก็น่าจะเป็นของแม่เราเหมือนกันนะคะ แม่ของน้องดรีมเอง อันนี้เป็นเป็นขวดใหญ่นะคะ อันนี้เป็นขวดใหญ่ ก็น่าจะเป็นของป๊าหรือว่าของตาตั้มเรานั่นเองนะคะ อู้แล้วก็ มีช็อกโกแลตแบบเมื่อกี้อีกกล่องหนึ่งค่ะ พี่หมดเอส่งมาให้สองกล่องเลยนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลย แต่เราจะไม่เปิดอันนี้ออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดน จะโดนเล่นเอานะคะ อืม รอก่อนค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ การรีวิวขนมและของที่พี่หมวดเอส่งมาให้นะคะ ขอบคุณนะคะที่พี่หมวดเอส่งมาให้ แล้วก็ตอนนี้ก็รีวิวเสร็จแล้วเนาะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องตั้งวงเล่าบายตาตั้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ